พี่พี่โน่
ไอ้เฟอร์
ฮะ มาไงเนี่ย
อู้ กลางห้างเลยเหรอ
ทำไมอ่ะที่ไหนก็ได้นี่
เฟอร์ อ่า
อะไรจะอายทำไมเป็นแฟนกันอ่ะ
ผมไม่งโคตรเอาอ่ะ <laughs> อย่าเขินดิอย่าเขินดิ
เฟอร์อย่าแกล้งดิ
น้องวินโชคดีนะ คนอย่างเฟอร์อะหายาก ขนาดพี่ยังอิจฉาเลย
อิจฉาทำไมพี่ เมื่อก่อนอ่ะผมเครียดจะตาย แต่ผมว่านะ ถ้ามีแฟนแบบพี่ปุณอ่ะ น่าจะดีกว่าป่ะใช่ไหมพี่โน่
กูจะรู้ได้ไงล่ะ ถามอะไรมึงอ่ะ อ่า ตีตีไหม
อะไรอะไร
<laughs>